ลาดอกนางเอ้ย คันผู้อื่นตายเป็นข้าวเขียวคือเทาอ้ายก็บ่ก้มหน้าเกี่ยว คันเจ้าตายเป็นข้าวมัดก้าแถมหญ้าสิคอยเล็ม คันแม่นเล็มก็เล็มบ่ได้สิหากระบุงมาหูดใส่ คันแม่นหูดก็หูดบ่ได้สินอนกลิ้งเกือกเอาดอกนางเอ้ย
ครับผมเพิ่นว่าทุกข์ให้เลี้ยงมากำพร้าให้เลี้ยงควายเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับเบ้าติ่นนะครับมื้อนี้เราจัดมาโอ้ยมีแต่หนุ่มหล่อขาวจานผ่านจีนพินดูพี่น้องครับผมเอาไปพ่อกับเบ้าติ่นเลยเบ้าติ่นสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อเลี้ยง
เบ้าติ่นมีจักรายการครับมื้อนี้
มี4รายการครับ
มี4รายการ
ครับ
โอ้รายการนี่ไหมครับคือคักแต่อันนี้เบิ่งขอรายละเอียดนะครับเนี่ย
อันนี้อันควายผู้น้อยครับแม่เพิ่นเป็นลูกอัน เป็นลูกกล้วยน้องบัวครับ
ครับ
อันสูง142
ผู้แม่สิครับ
แม่นครับแม่เพิ่น142บัดนี้ตัวนี้อันอายุได้7
โอ้
เดือนกว่าครับสูง123ครับ22 23ครับ
ครับ7 เดือนกว่าสูง122 23
แม่นครับเปิดไว้อัน19,000ครับราคาเดียวกันมาตัวครับเมื่อนี้
19,000
ครับ
โอ้ยคักขนาด
<laughs>
เบอร์โทรศัพท์นะครับผม
087-854-8291ครับ
ครับผมอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ
ครับควายผูนะครับเนี่ย
ของบ้าวถิ่นจัดมาแต่ละรายการพี่น้องครับผมบ่ต้องสืบเลยบ่ต้องห่วงเลยถือมาน้ำเราก็ควายมีแต่ตังงามเลย
ครับ แม่นครับ
อันนี้เป็นควายผู้น้อย
ควายผูน้อยครับ
ครับอายุได้
7 เดือนกว่าครับ
7เดือน 7 เดือนกว่าๆเนาะ
ครับ
โอ้ยขวนซองทางตางามนะครับปลายเขาแก้วเล็บแก้วพี่น้องครับผม
ครับ
ลูกของ
อันแม่เพิ่นเป็นลูกกล้วยน้องบัวครับ
โอ้แม่เป็นลูกกล้วยน้องบัวแต่ว่าเล่าไหมโตเล่าเอง
ตัวนี้เป็นลูกไข่มุกขาวครับ
ลูกไข่หมูขาวเลยเอกสารเฮา
ครับ ครบครับ
ครบโอ้ยพี่น้อง
แม่คันอยากเห็นแม่มันก็อยู่ในหมู่ผมนะครับเดี๋ยวนี้เฮ็ดท้องกับมังกรเงินอยู่ครับ
อ๋อครับผมอยากไปเห็นต้นแท้กับมาเบิ่งได้เนาะ
แม่นครับอยากมาเห็นแม่
อยู่บ้านหนองปลาขาวเนาะครับเนาะ
ครับเฮ็ดท้องอยู่
ครับอยู่บ้านหนองปลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเฮาครับผมควายน้อยตัวนี้เก่งพี่น้องอุ้ยงามบ่มีกาเลยที่บ่าวติน
บ่มีครับอัน
ยุดหลังกับบ่มีแหม
ครับ
โอ
ขาจิกดีพร้อมครับ
้ ครับ ขวัญซองทางพี่น้องครับผมเบิ่งเอิกบักพร้าวเราควายสิใหญ่ไปนาควายผู้น้อยตัวนี้เล็บก็งามปาดบ่มีกะมักแต่ว่าบ่มีกะจักเม็ดเลยนิดเดียวก็บ่มีตาสวยพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับบ่มีจักเม็ดครับ ครับ
ตาเบิ่งตาเราโอ้ยคือจังคนเขียนคิ้วนี่ล่ะพี่น้องงามน้ำคิงได้ดอกเขาดีหัวกะโหนกใบหูกะใหญ่เอาดึงไปทางพุ่นให้พี่น้องเขาเบิ่งทางข้างบัดนี้ พวดอ่ะ โอ้สูงร้อยเท่าไหร่ก่อนครับตอนนี้
ประมาณ123นะครับ
สูง123ว่าซั่นพี่น้องครับผมเป็นควายผู้น้อย
ครับ ค่อยผู้น้อยครับ
ควายผู้น้อยพี่น้องครับผมตอนนี้พี่น้องเอาไปจับสัตว์นี่แหละเพราะว่าเราเปิด อันนี้ราคาบ่ทันต่อรองเลยนี่เปิดไว้19,000ว่าติครับ
ครับ เปิดราคาเดียวกันหมดละ4 ตัวมื้อนี้ครับ
ว่า โอ้ซี่โตเปิดราคาเดียวกันมาเลย 19,000ว่าที่นี่ส่งฟรีจากกิโล
ครับ แม่น ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100 กิโลพี่น้องครับผมคุยกันเอาเด้อส่งฟรี100
ครับ
กิโล
ครับ
แต่ว่ามาพื้นควายนี่ถือคัก
ครับ
ถือคักๆเลยล่ะเล็บกับงามบัดที่นี่มาเบิ่งด้านท้ายดูบัดนี้
หางามทุกตัวนะครับ
โอ้เบิ่งด้านท้ายพี่น้องโอ้ยเงาหางก็ใหญ่นะครับปลายหางก็ใส่ได้เลยลำคิงดีโอ้บ่มีหม่องตำนี้เลยรับประกันทุกรายการตำนี้เลย
รับประกันครับ
โอ้เปิดไป19,000พี่น้องครับผมเอาสรุปรายละเอียดพี่น้องครับผมบัดที่นี่ดึงมาทางหน้าให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆบัดนี้เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตารถบัดนี้พอเลี้ยงผู้เพ่งสิสรุปรายละเอียด
ครับ
ว่าควายตัวนี้คันสิถามเบ้าตีนว่าเก่งหม่องไหน
ครับ
มองเก่งนี่ในสายตาเฮานี่ควายตัวนี้
ผมก็มักกล้ามเนื้อมักผิวพรรณมันแหละครับเฮาก็เบิ่งเอาละครับเบิ่งตามสภาพเอานะครับ
ครับ มักบ่คือกันเนาะ
มักบ่คือกันแล้วแต่คนมักครับ
ครับผมมักบ่คือกัน แล้วแต่ผู้มักพี่น้องครับผมบัดที่นี่ในสายตาพ่อเลี้ยงภูเม็งควายผูน้อยตัวนี้เก่งหน้าตาดีนะครับลำชิ่งดีแล้วก็ผิวพรรณสีเนาะครับผมได้หมดเลย
ครับ
ความสูง 123นะครับประมาณ123เราที่นี่อายุได้7 เดือนพี่น้องครับผมเกิดจากแม่สูง140เท่าใดก่อ
42ครับ
เกิดจากแม่สูง142พี่น้องครับผม บัดที่นี่เราเปิดไว้19,000พอเลี้ยงผู้เม่งจับเอาเซ็นเซอร์จับยิ่งได้124แต่ว่าเบาติน123กลับเป็นกำไรพี่น้องแล้วอันหนึงนะครับผมเปิดไว้ในราคา19,000 บาท
ครับ
ครับผมผู้ใดสนใจเปล่าโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิบ่ทันเอาโอเคไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งรายการที่2คือแยกตัวเมื่อกี้แท้นี่แม่นตัวเดียวกันวะเนี่ย
ครับฝากโทรมาครับ ลูกไข่มุกขาวคือกันนะครับ
โอ้ลูกไข่มุกขาวคือกันแต่ว่าคนละตัว
แม่นครับตัวนี้อันแม่สูง139นะครับเนี่ย
ครับ
แม่สูง139แม่สายอีสานครับ
ครับ
สายเหนือสายหนังนะครับ
ครับผมบัตรที่นี่ราคาได้บัตรนี้
ราคาเดียวกันครับ19,000ครับ
ราคา19,000คือกัน
ตัวผู้น้อยนะครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นควายผูน้อยลูกไข่มุกขาวคือกันกับตัวเมื่อกี้นี่
แม่นครับตัวนี้ได้8 เดือนครับ
พอเดียวกันเนาะแต่ว่าตัวนี้ได้8
ครับพอเดียวกัน
เดือนพี่น้องครับผมหน้าตาเบิ้งเด้อพี่น้อง
ครับ
หน้าว่าให้พี่น้องเปรียบเทียบกันเอาแต่ว่าตัวเมื่อกี้ตัวก้อนหน้านี่สีขาวกลางก้อนนี้น้อยนึงเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับผมวันที่นี่ตัวนี้กับขาวแก้วคือกัน
เกี่ยวคือกันครับแม่นครับ
เล็บแก้วคือกันตาคือกันว่ามีกาคือกัน
ครับ
พอยังไงคือพอผู้เดียวกันนั่นแหละเนาะแต่ว่าคนละแม่
พอผู้เดียวกัน สายเจ้าเนื้อครับซุปเนี่ย
ครับ หนาปึกเลยเบิ้งลงไปฮอด เล็บเด้อพี่น้องเด้อจากข้อจากหนาลงไปฮอดเล็บโอ้ยแข้งขา พอเดี๋ยวผู้แม่งเห็นแล้วเบาซื้อซะคันอยากได้ก็สิเอาทั้งสองผลแล้วเนาะ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้บังคับกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับมัก
ผู้ใดอยากได้สองตัวเอาไปจับสัตว์เอาไปทับก็คือตัวนี้ก็ฝากไว้เลยบัดที่นี่ดึงไปทางพุ่นบัดที่นี่ให้พี่น้องเขาเบิ้งทางข้างก่อนนี่เบิ้งหน้าแล้ว
เอาไว้ถ้าไปเลี้ยงสวยงามมาซื้อแล้วครับ
ครับ
ผู้ใดมัก
พี่น้องเบิ้งทางข้างบัดนี้ตัวนี้เรื่องขวัญเราสิเด่นเนาะบ่าวตินเนาะ
ครับ
โอ้ขวัญหาเพื่อนหาพ้องเราเด่นมากเลยบรรทัดหลังเราก็ตรงที่ดีตัวนี้ก็เลยเป็นควายผูน้อยทั้งสองตัว
ครับ
ครับผมเป็นลูกของไข่มุกขาวเด้อพี่น้องเด้อเอกสารครบ
แม่ ครับ
ครับผมบัดที่นี่ดึงไปทางพุ่นไปเบื้องด้านท้ายจักหน่อยหนึงครับผม ราคาเปิดไป19,000คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
โอ้ตัวนี้มีหางขดอยู่หน่อยหนึงเนาะ
มีหน่อยนึงมันเป็นอันแม่นที่เหยียบตะหน่อยแหละครับแต่ก็บ่เป็นหยัง
โอ้มีนิดนึงตัวที่สองหางขดนิดนึงนะพี่น้องเด้อแต่ว่าเพื่อนหางนี่เกือบฮอดชีดินเลยตัวนี้หางลามคักอีหลี
หางยาวครับ
โอ้ยหางแบบ
ครับ
โอ้สะอ่อนหางพี่น้องตัวเนี่ยครับผม
ครับ
บอกเกี่ยวกับพันธุกรรมหางคดอาจจะเกิดอุบัติเหตุแม่เหยียบหน่อยหนึ่งแต่ว่าท้ายสวยครับผมเอาไปที่นี่มาเบื้องหน้าคักๆมาเนี่ยเอาให้พี่น้องเขาเบื้องหน้าเพราะว่าควายตัวน้อยตัวนี้8
แม่นครับตะหน่อย
เดือนแล้วหัวตาแท่งเข้าเมื่อเช้านี่พี่น้องครับผมมันก็เลยบ่คอยถนัดปานใดเด้อครับผมหัวตาสนตาไพ่ ความสวยงามเบิ่งทายืนแข้งขาได้หมดเลยพี่น้องหน้างามบ่มีกะก็ฝากพี่น้องไว้ราคานี่พ่อเลี้ยงภูเม็งว่าหาซื้อไสบ่ได้
ครับ
หาไสบ่ได้เลยล่ะการันตีเลยเบ้าตินเอามาลดแลกแจกแถมให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่ให้น้องเฮานี่แหละครับ19,000 บาท
แม่นครับ ราคาเดียวกันเลย
บ่ทันได้ต่อรองเด้เบ้าติน
ครับ คุยกันได้ครับ
โอ้คุยกันได้ส่งฟรี200กิโลคือเท่าไหร่ก่อน
<laughs> 100 โลครับ
400กิโล 100โลเนาะเอาส่งฟรี100กิโลพี่น้องคุยกันเอาเด้อพี่น้องเด้อบอกข้าวใหญ่อ่ะสรุปรายละเอียดความสูงซ้ำกันสูง123 24ซ้ำกัน
แม่นครับ
นะครับผมเป็นลูกไข่มุกขาวคือกัน
ครับ
เอกสารกับครบนะครับราคากับราคาเดียวกัน
ครับ ครับ
ผู้ใดมักตัวนี้ หรือมักตัวแรกหรือเสี่ยวเทิงสองได้หมดเลยเนาะ
ได้หมดเลยครับ
ครับผมเอาฝากไว้ไปเบิ่งชุดต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งมื้อนี้เป็นตาควายเผือกควายดอนเลยพี่น้องเอ้ยเขาว่านี่แหละว่าขี่ควายดอนเป็นยาพี่น้องครับผมซื้อไปขี่ใส่หน้าในเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
วันที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดตัวที่3บัดนี้ดอนคือกันขอรายละเอียดครับ
อันนี้ เป็นตัวเมียนะครับเนี่ย
ครับผม
อันสูง125อายุได้13 เดือนครับ สูง125เปิดไว้19,000คือกันครับ
เหมือนเก่าคือกัน
ครับ
อันนี้ได้13 เดือนเป็นควายตัวเมีย
ครับ
เป็นลูกผู้ใดบัดนี้
ไข่มุกขาวคือกันครับ
อ๋อลูกไข่มุกขาวคือกัน
ค่อยคอกเดียวกันครับ
โอ้บัดที่นี่อันแม่เราเด้สูงหลายปานใด
แม่สูง138ครับ
แม่สูง138บอกง่ายๆคือพอเดียวกันหมดแต่ว่าคนละแม่เนาะ
ครับคนละแม่ครับ
ครับผม ความงามได้เด้อพี่น้องเด้อเอาครับผมมาเบิ่งด้านข้างบัดนี้พี่น้องครับผมโอ้ยหนาดีเนาะ
โอ้ ครับ
ครับผมคือจังหมูเหรอพี่น้องครับผมคันตีเป็นราคาเนื้อก็เกินตัวนี้บ้าติน
ครับ
โอ้พี่น้องครับผม19,000
19,000ครับ
ครับคันตีเป็นราคาเนื้อเกินราคาเนื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับผมอันนี้ถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียนะครับลูกไข่มุกขาวคือกันแต่ว่าเกิดจากแม่คนละแม่แต่ว่าเป็นพอเดียวกันหมด3ตัวเมื่อกี้นี่
แม่นครับ
แล้วก็เราเปิดราคาเดียวกันหมดเลย
ค่อยคอกเดียวกันนะครับ
ครับลำคิงดีแข้งขาไงพี่น้องครับผมอันนี้เอาเป็นว่าพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาอยากเอาไปพัฒนาต่อนี่ได้สบายมากเลย คันเป็นนายห้อยเอาไปต่อได้อีกเด้เนี่ยบ่ธรรมดาผู้บางคนจะเปิด29,000 นะครับผมบอกง่ายๆเลยแต่ว่ามื้อนี้เบ้าตินเปิดให้พี่ให้น้องเข้าไปพัฒนาต่อนี่แหละถือว่าแบ่งกันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมเปิดไป19,000พี่น้องโอ้ยสะอ่อนนะครับผมบัดที่นี่เหลือแต่ด้านท้ายเอาเบ้าตินจูงยางไปทางบนน่ะพี่น้องเขาเบิ่งด้านท้ายเบิ่งกันนะครับผมว่าควายสาวหน่อยเป็นจังไดตัวนี้อายุได้13 เดือนพี่น้องปีกับอีก1 เดือนนั่นแหละเอาง่ายๆพวกน่ะเบิ่งท้ายเนื้อหนังลำชิ่งความยาวครับได้นะครับปลายเขาแก้วเล็บแก้วมันคือกันหมดเลยเบิ่งแยกมันบ่ออกเลยเนาะ
ได้เงาครับตัวนี้
ครับผมความยาวก็ได้เอาเป็นว่าพี่น้องกำลังมองหาอยู่อยากได้3ตัวนี่เป็นชุดเผือกนี่โอ้เอาไปเปิดไปตั้งฟาร์มได้เด้เลยเนาะ
แม่นครับแม่น
ไปต้อนรับแขกพวกไอ้ที่เฮ็ดคาเฟ่นะพี่น้องเด้อได้สบายมากเลยอ่ะว่าที่นี่ทางหน้ามาหันทางหน้ามาบัดนี้สิลบรายละเอียดให้พี่น้องเฮาฟังเบิ่งคักๆเบิ่งขนาดบัดนี้ความงามได้หมดตัวนี้เป็นควายตัวเมีย
ครับ
นะครับผมความสูง125อายุได้13 เดือนนะครับผมผู้ปากเป็นมาปีกับอีกเดือนหนึ่งนะครับเปิดไว้ในราคา
ครับ เหมือน
19,000
ครับ
เนาะครับเนาะก็เป็นลูกไข่มุกขาวคือกันนะครับความสูงกับสูสีกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเมียผู้ใดสนใจก็โทรมาคุยกันอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งชุดสุดท้ายบัดนี้ครับผม เอาครับผมมาเบิ่งรายการสุดท้ายพี่น้องครับผมเห็นจูงออกมาเทื่อแรกนึกว่าเราคุกเข้ายาง
ครับ
แท้ๆเราเป็นควายสายย่อ
สายย่อครับ
สายย่ออ๋อบัดที่นี่สูงหลายปานใดครับนี่
105เส้นครับ
สูง105เส้น
เกิดจากแม่112เส้นครับ
จากแม่112เส้น
ครับ
โอ้มันย่อแท้เลยตัวเนี่ย
สายย่อครับแม่นี่แหละเอาไปทับอัน พอพันเรียกแซวแล้วครับมักตัวใด
อ๋อบัดที่นี่อันนี้ตัวเมียสิครับเนี่ย
ตัวเมียครับตัวเมีย
โอ้สายยอดตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
แสดงว่าชุดนี้พี่น้องซี่ตัวนี่คันพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อสำหรับร้านกาแฟนี่ได้สบายเลย
แม่นครับ
ครับมีแต่ตัวงามๆแล้วตัวนี้ก็เป็นสายย่อพร้อมพี่น้องบัดที่นี่ราคาเด้บัดนี้
ราคาเดียวกันครับ 19,000
อ๋อราคาเดียวกันคือกัน
ครับ
โอ้พี่น้องครับผมเป็นควายตอนนี้อายุเราได้จักเดือนแล้วก็
ได้13เดือนครับ
ได้13เดือนเอาครับผม13เดือนสูง105เส้นพี่น้องครับผม
ครับเขาเป็นเหลี่ยมแล้วเนี่ยครับ
อายุกันยังถือว่าอีกบ่ทันได้โดนกันได้ทับแล้วเนาะ
แม่นครับ 18เดือนหมดแล้ว18เดือนก็ขึ้นแล้ว
ครับผม 18เดือนได้ทับพี่น้องครับผมอันนี้เป็นควายสายย่อแต่ว่าเบิ่งข้อเราเดินหนาปึกเลยเบิ่งข้อเบิ่งเล็บคือจังอันเล็บอันหอยจิ๊บกี้นี่แหละพี่น้อง
18 เดือน20 เดือน
<laughs> น้อยหน่อยตาหักคืออย่างนี้ <laughs> ครับผมโอ้ครับผมมันนี่คือกันกับควายใหญ่ควายไทยเฮาแต่ว่าเราย่อขนาดลงซื่อๆเนาะ
แม่นครับมันเกิดจากแม่หน่อยเด้
ครับ ครับผม
ตอนนี้กำลังมาแห้งเด้
ครับ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆพี่น้องครับผมเบิ่งไกลๆก็เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังหมูปลานี่แหละเนาะ <laughs> ตัวสูสีกันเลยพี่น้องครับผม
ครับ
ครับผมเบิ่งทองเบิ่ง ลำคิงแล้วเด้อพี่น้องเด้ออันนี้สายย่อผู้ใดกำลังมองหาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้นะครับร้านกาแฟมื้อนี้เป็นชุดสำหรับเปิดร้านกาแฟเลยพี่น้องครับผมก็อยากให้พี่น้องมาเหมาเป็นชุดนี่ละซี่ตัวเอาไปพร้อมกันเลยนี่เนาะ
แม่นครับแห้งดีครับ
ครับผมเอาไปซี่ตัวไปลงหมองเดียวกันพี่น้องครับผมสำหรับร้านกาแฟนี่พัฒนาได้นี่โอ้ยให้คนเบิ่งเอาหญ้ามาให้มันกินเนาะ
ครับ
ครับผมคักขนาดคือจังข้าพเจ้าไปเลี้ยงปลาเลี้ยงอาหารปลานั่นแหละพี่น้องครับผม
เลี้ยงสวยงามครับ
เอา ครับก็ฝากพี่น้องไว้อันนี้ถือว่าเป็นควายสวยงามนะชุดนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เลยนะครับผมอันนี้เป็นควายสายย่อความสูง5เส้น105เส้น
ครับ
นะครับผมบ่แม่น5เส้นพี่น้อง105เส้นแล้วก็เป็นควายตัวเมียพร้อมอายุได้
ได้อัน13เดือนครับ
13เดือนนะครับผมเปิดไว้ซ้ำกันหมดเลย
ครับถ่ายงามพร้อมเนี่ยครับเพื่อนตัวนี้
คือ 19,000เนาะครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งด้านท้ายจักหน่อยเนี่ยครับผมดึงไปทางพุ่นนะพี่น้องเบิ่งด้านท้ายดูล่ะครับผมท้ายแล้วคือส่งหนาแห้งแต่พุ่นอ่ะ
ครับ
โอ้ถ่ายงามเลยเนาะเบาตินเนาะ
ครับถ่ายงามอยู่ดิ
ครับผมพุ่นอ่ะ พี่น้องครับผมถ่ายงามเล็บงามเด้อพี่น้องเด้อสายย่ออันนี้สายย่อพันธุกรรมของแท้เลย
ครับ
ผู้ใดกำลังมองหาก็ฝากพี่น้องไว้โอเคครับผมเอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อเรื่องราคาสามารถต่อรองได้ให้พี่น้องยกชุดไปซี่ตัวนี่แห้งสีถือคักหลายครับผมก็ฝากพี่น้องเลยเอาเบาตินไม่ยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ครับกับบ่มีหยังหลายดอกกันมักตัวใดก็ค่อยสอบถามครับกันจังใดก็โทรมาต่อกันครับ
ครับ ครับ ครับผมครับเอามื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณเบาตินขอบคุณครับผม
ครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้ถือว่าเป็นชุด EP ที่ว่าเป็น EP น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าราคาเดียวกันซื้อราคาเดียวบัดที่นี่ทุกโตก็คือมีแต่โตเด็ดๆทั้งนั้นเลยตั้งโตสายย่อตั้งโตเผือกนี่คือมีแต่โตงามๆผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกับบ่าวตินเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเรื่องราคาบ่าวตินว่าสามารถต่อรองได้อีกอยู่ก็ฝากพี่น้องไว้เอาสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม